โอ้ ไง <laughs> สวัสดีครับผมอยู่กับผมเอง Ken Berg ใช่ ก็วันนี้ก็เป็นการมาพูดเรื่องทั่วไปเนี่ยแหละ ก็งั้นนะ <laughs> ก็คือก็ขอโทษเรื่องที่ผม ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วก็หายไปนานเลย หายไปก็เกือบจะอาทิตย์กว่าๆหรือเกือบสองอาทิตย์แล้ว คือจริงๆผมมีเหตุผลนะ ไม่ใช่ผมขี้เกียจหรอก <laughs> แต่คิดคอนเทนต์อยู่ ก็ได้จริงๆก็ขี้เกียจนิดนึงอะแต่ แบบก็ยังทำคอนเทนต์ยังทำสคริปต์เขียนไว้ เตรียมเรียบร้อยแล้วว่าจะทำคอนเทนต์อะไรไปบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าผมทำสคริปต์ไปแล้วประมาณห้าถึง อ่ะให้ดูนะห้า ถึงกับอีกห้าก็สิบคลิปอะห้าสิบคลิปเลยอืมแน่นอนว่า สคริปต์แต่ละสคริปต์ของ ของแต่ละคอนเทนต์ที่ผมจะทำหลังจากนี้เนี่ยก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ไซค์มั่งนะเพราะว่า ความจริงแล้วอ่ะ การที่ผมมาทำ YouTube หรือใส่ที่ผมอยากทำ YouTube เนี่ยมันเป็นเพราะผมอะอยากทำ YouTube เกี่ยวกับการรีวิวมอเตอร์ไซค์หรือขับขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ท่องเที่ยวด้วยอืมท่องเที่ยวด้วยทางมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละ แล้วก็ผมเนี่ยคือตอนนั้นที่ผมยังไม่ได้ทำแบบเต็มร้อยเนี่ยเพราะว่าผมยังไม่มีใบขับขี่ หรือไม่ใช่ว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนะแต่ไม่มีใบขับขี่มากกว่า อ่ะ ก็เลยแบบเออไม่อยากไปเสี่ยงอะ <laughs> ไม่อยากไปเสี่ยงแบบไปเสี่ยงโดนตรวจด่านแล้วเขาแบบขอใบขับขี่อะ <laughs> แบบ คือขี่มอเตอร์ไซค์สักพักแล้วแบบหยุด ใบขับขี่มีไหม <laughs> กูไม่อยากโดนอย่างนั้นอะไม่อยากโดนแบบเออไม่แบบไม่มีแล้วกูซวยอะ <laughs> แล้วก็ผมเนี่ยที่หายไปก็คือผมไปทำใบขับขี่ด้วยซึ่งผมทำเสร็จแล้วแล้วก็ได้มาแล้วครับผม ซึ่งโอเคเดี๋ยวไม่เชื่อใช่ไหมมีหลักฐานอยู่ อ่ะแป๊บนึงนะ นี่ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม คือผมไม่ขอเปิดด้านล่างนะเปิดได้ด้านบนพอ ก็คือให้คุณรู้ไว้เลยว่าผมทำใบขับขี่มาแล้ว เอ๊ะมันเห็นไหมเนี่ย ก็นะน่าจะเห็นแหละ เอ๊ะ เนี่ยเนี่ยผมทำใบขับขี่มาเรียบร้อยแล้ว คือการทำใบขับขี่เนี่ยมันก็ยากนะ ถ้าถ้าคุณไม่อ่านอะไรเลยอ่ะคือแบบคุณไปสอบแล้วคุณไม่ได้อะไรเลยแบบมันเป็นอะไรที่ไม่ work นะ <laughs> คือแนะนำเลยถ้าใครอยากไปทำใบขับขี่เนี่ย แนะนำว่า ไปดูพวก YouTube ที่มันเกี่ยวกับแนวข้อสอบอ่ะอ่ะมันจะได้ผลแล้วมันจะทำให้ข้อเขียนอ่ะคุณทำได้ผ่านเลย ผ่านแบบผ่านสบายเลยอ่ะ ผมอ่ะ ทำสองครั้งเพราะครั้งหนึ่งอ่ะผมไม่ได้อ่านอะไรไปเลยคืออ่านอ่ะแต่อ่านน้อยก็เลยแบบทำแล้วตกได้สี่สิบสี่คือเพราะว่าเกณฑ์ที่เขากำหนดของการทำใบขับขี่เนี่ย เขากำหนดว่าต้องผ่าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือสี่สิบห้าข้อเต็มห้าสิบ สี่สิบห้า เลยนะ เนี่ย สี่สิบห้า ข้อ อืม แล้วมันมี ห้าสิบ ข้อ คือเขาจะสุ่มไง สุ่ม ห้าสิบ ข้อเนี่ย มันมีเป็นพันกว่าข้อเลย ซึ่งก็คือมันทำมาสุ่มอ่ะ อืม นั่นแหละ แล้วผมอ่ะ ตอนแรกอ่ะ ทำแล้วได้ สี่สิบสี่ คือมันไม่ผ่าน แล้วก็ผมก็ไปทำรอบที่สอง ที่ในวันอังคาร เออ วันอังคารที่ สามสิบ เนี่ยแหละ ก็ สอง หนึ่ง สาม เอ็ด ก็เมื่อสี่วันที่แล้วอ่ะ เออ ผมไปสอบรอบสอง ก็ผ่านได้มาเรียบร้อย ก็ที่ผมโชว์อะไร แต่ว่าผมโชว์ไม่หมดนะ เพราะว่าผมจะโชว์แค่ เพราะว่า อ่า มันเป็นข้อมูลส่วนตัวด้วยแหละ ผมเลยไม่สามารถโชว์ได้หมด ก็เลยปิดแม่งเลย ต่อให้ไม่รู้ว่าใครจะแฮ็กได้ก็ตาม หรือจะรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่ อืม ก็คือหลังจากเนี้ยการทำคลิปคอนเทนต์ YouTube ผมเนี่ย มันก็จะเริ่มมีแบบรีวิวมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า เออ มันก็ดีขึ้นเยอะเลยอะ <laughs> มันทำแบบผมสามารถขี่ได้แบบดี มันทำให้ผมรู้สึกว่า เออ เราขี่ได้แบบไม่ต้องกังวลว่าเราจะโดนตำรวจเรียกหรือเรื่องอะไร แต่จริงๆตำรวจเรียกก็มีโอกาสจะเรียกอยู่แล้ว เพราะว่าก็ถ้าเราแบบขี่ดีๆทำตัวแบบ เออปกติอะ เขาก็ไม่ว่าหรอก เขาก็ถ้าเราให้ความร่วมมือกับเขาก็จบ จบสวยเลย แบบ อ่า เขาถามอะไรเราก็ตอบไปตามความจริงอะไรเงี้ย ถ้าเขาขอใบขับขี่ขอสำเนาอะไรเงี้ย เราก็ให้เขาไปตามความปกติไปเลย เออ เขาก็อาจจะปล่อยดีๆ ไม่ ไม่ปรับอะไรหรอก <laughs> เนี่ยกูไปสอนเขาได้ไงวะ นั่นแหละ แล้ว ใครว่าอย่างแมว อ่ะ โอเค ไม่มี ไม่มี โอเคครับผม ก็ตรงตรงตรงๆก็คือ อ่ะ ผมบอกทั้งเรื่องจุดประสงค์การทำ YouTube ของผมแล้ว แล้วก็เรื่องที่ผมหายไปนาน แล้วก็ เอ๊ะ เรื่องนั้นหนุกจังวะ อ๋อ ใช่ใช่ คือผมเนี่ย ก็คิดว่า อ่า จะได้ คือผมอะบอก คือตอนนั้นอะ ผม อ่ะ เดี๋ยวขอเล่านิดหน่อยนะ ก็คือผมอะ หลังจากทำใบขับขี่เสร็จใช่ไหม ผ่านไปวันหนึ่งอะ พ่อผมอะก็ถามว่า เออ ก็ถามแล้วบอก เออ อยากได้มอไซค์คันไหน เออ อันนี้ขอนิดหน่อยนะ ขอนอกเรื่องเยอะเลย เพราะว่าที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้ทำคลิปลงไปเนี่ย เพราะว่าผมก็เออยุ่งทั้งเรื่องเรียน การบ้านก็มี แต่วันนี้ก็เคลียร์การบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องเคลียร์ละ ก็นั่นแหละ อืม ก็คือผมอะก็ทั้งแบบการเรียนทำการบ้านแล้วก็สอบใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ทำเรียบร้อยแล้ว ก็แบบเป็นอะไรที่แบบน่าภาคภูมิใจมากเลยนะ <laughs> คือแบบมันเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจมากกว่าแบบกูถูกหวยอะ ไม่รู้ดิ มันแล้วแต่คนดีกว่า เพราะบางคนเขาก็อาจจะแบบ เออ ก็ภูมิใจแหละ อาจจะไม่ได้มากแบบผมอะ บางคนก็แบบ เฮ้ย ก็ดีใจก็แบบ เฮ้ย มันก็เรื่องดีอะไรเงี้ย แต่บางคนก็จะแบบ เห่ออะไรเงี้ย เห่อใบขับขี่ ก็ตัวผมเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยตัวผมคนหนึ่งอะที่เห่อใบขับขี่แบบโคตรๆเลย ก็เลยแบบ นั่นแหละ คือตอนคาบเรียนก็เออเรียนไปดูไปขับขี่ไปแบบแบบ เนี่ยอื้อหือภาคภูมิใจจริงเลยโอ้โหแบบ เอ้ยภูมิใจชิบหายอะ เออแล้วก็นั่นแหละ ก็คือคลิปอะมันแทบจะไม่มีอะไรเลย คอนเทนต์ก็มีเท่านี้แหละคลิปเนี้ยมีเท่านี้จริงๆแต่ ถ้า เรื่อง แต่ผมจะอธิบายเลยว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรมั่ง คือหลังจากเนี้ยผมอาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ไซค์มากกว่ารีวิวของแต่รีวิวของก็อาจจะมีอยู่เหมือนเดิมนะไม่ต้องห่วงรีวิวของรีวิวแท็บเล็ตรีวิวโทรศัพท์หรือ อุปกรณ์ต่างๆก็อาจจะยังรีวิวเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน แล้วก็อาจจะมีเรื่องการรีวิวมอเตอร์ไซค์มาผสมปนเป แต่จะไม่มีการเล่นเกมแน่นอนครับในคลิปจะไม่มีคลิปรีวิวเกมอีกแล้ว เพราะรู้สึกว่าผมนั้น รีวิวเกมไม่ค่อยจะเก่งเออ ก็คิดว่าเออผมชอบเรื่องมอเตอร์ไซค์มากกว่า มอเตอร์ไซค์ไม่ก็พวกอุปกรณ์แบบแท็บเล็ตโทรศัพท์พวกเนี้ยผมว่าผมน่าจะถนัดมากกว่า ส่วนเรื่องพวกอุปกรณ์คอมพวกเนี้ยผมไม่ค่อยถนัดอะก็คิดว่าเอาเท่าที่แบบผมรู้สึกว่าผมแบบถนัดและพออยู่กับมันได้อะเออ นั่นแหละ ก็ ตอบตรงนะว่าคลิปเนี้ยมีเพียงเท่านี้จริงๆนะครับผมซึ่งคลิปหน้าเนี่ย เตรียมตัวเลยคุณจะได้เห็นคลิปรีวิวมอเตอร์ไซค์แบบเต็มรูปแบบ แต่ว่าบางคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้ถ่ายแบบเห็นมอเตอร์ไซค์เต็มคันนะเพราะบางบางคลิปที่ผมจะทำเนี่ย มันจะมีบางคลิปที่รีวิวมอเตอร์ไซค์ก็จริงแต่ผมอาจจะเอารูปมาติดแปะแทนเพราะว่าบางคันผมหาไม่ได้เออมาหารีวิวหารีวิวให้ดูไม่ได้ก็นั่นแหละแต่บางคันเนี่ยอาจจะหามาให้รีวิวหาหาแบบถ่ายให้ดูได้แล้วก็รีวิวอธิบายได้แบบ ง่ายๆแต่บางคันเนี่ยอาจจะหาไม่ได้เท่าไหร่ นั่นแหละครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม แต่ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ และที่แน่ที่สุดก็คือ รอคลิปหน้าได้เลย อาจจะต้องรอสักนิดนะเพราะว่า ตอนนี้ก็ อุปกรณ์คือรถอะมีแล้วคือคลิปเนี้ยคลิปต่อไปที่ผมจะทำเนี่ย มีรถแล้วอ่ะรถพร้อมรีวิว เหลือแค่สถานที่แค่นั้นแหละที่ผมกำลังหาอยู่ ซึ่งรอสักแป๊บนะครับผม ไม่นานเกินรอ สวัสดีครับ